ก็สิเว้าสู่ฟังนะคะ สรุปสู่กันฟัง ค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ที่หน้าประตูวัดคือเก่านะคะ เขาเพิ่นก็บ่ให้ไปถ่ายทางในค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ ปู่ชีปะขาว มื้อนี้มาเบิ่งวันที่ 15 ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขค่ะท่านผู้ชม เราก็มาเบิ่งตัวเลขว่าตัวเลขเพิ่นมี FC เพิ่นถามมาหลายท่านหลายคนนะคะ ว่าตัวเลขตัวเก่าบ่ หรือว่าเปลี่ยนแปลงจังใดกะมื้อนี้ก็สิได้มารายงานสู่ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ สำหรับตัวเลขของปู่ชีปะขาวมื้อนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ยังเป็นตัวเก่านะคะ 816 สามตัวก็ 816 สองตัวก็
ตัวเก่าตัวเดิมครับพี่น้อง
ตัวเก่าตัวเดิม
816
ค่ะ
แล้วก็ 83 แล้วก็
ฟังให้ห้าเว้าสู่ฟังนะคะ
ตัวเก่าตัวเดิม
สามตัวก็ยังเป็น 816
สองตัวก็ 83 แล้วก็ 36
ค่ะ ที่ว่าเปลี่ยนแปลงนั่นก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นความจริงนะคะ
ไปถามจากพระอาจารย์ลงมาเดี๋ยวนี้ครับ จาก
ค่ะ
ปากพระอาจารย์เลยครับ
ถามจากพระอาจารย์โดยตรงเลยค่ะ เพิ่งออกมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
แต่ท่านไม่ให้บันทึกภาพ
นี่ค่ะ บริเวณหม่องลานจอดรถ ฝนตก เบิ่งตมเบิ่งโคลนก็เต็ม รถก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่คือเก่านะคะ
ไม่ใช่เลยประดัดจะเข้ากล้องเลย
ฝนตกค่ะ ถนนก็จะลื่นเป็นขี้ตมขี้เลน
เป็นเลนเป็นเลน
จ้า เป็นหม่องจอดรถ เพราะว่าคนเที่ยวเข้ามาอยู่บ่ขาดนะคะ เพราะว่าประมาณว่ามื้อนี้วันที่ 15 แล้ว คนก็อยากมาเห็นตัวเลข ตัวเลขยังตัวเก่า ยังคงตัวเก่าอยู่บ่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ ตัวเลขบ่เปลี่ยนเด้อค่ะ ตัวเก่า 816 ค่ะ สามตัว เลขสองตัวก็จะเป็น 83 แล้วก็ 36 นะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็สิได้เบิ่งได้ฟังกันแล้ว ก็ยังตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมอยู่เด้อ หม่องลานจอดรถหม่องนี้เนาะ เพิ่นเอาหินมาใส่แล้ว แต่ว่าฝนตก ฝนตก แฮงเหนียว พุ้น ทางเข้า ทางเข้าวัดนะคะ ทางเข้าไปวัด แฮงรถแล่นก็แฮงเละ
ต่อไปนี่ค่ะ
ต่อไปนี่หม่องนี้แห้งๆ เพิ่นก็จอดรถได้ บางทีเพิ่นก็สิเทคอนกรีตเนาะ เทเป็นทาง นี่ก็เท มีทางเข้าวัดนะคะนี่ ฝนตก ฝนตก มีขี้โคลน
ต่ออีกนะ
สถานที่จอดรถ นี่ค่ะ ลูกศร ทางเข้ามาแต่ปากทางพุ้นค่ะ
มันเป็นแล้วไปจอดในเดิ่นเพิ่นบ่
นี่ก็เป็นทางเข้ามา
สำหรับยอดผ้าป่าของมื้อนี้นะคะท่านผู้ชม วันที่ 15 เดือนสิงหาคม 2563 นะคะ ยอดผ้าป่ามื้อนี้ก็จะอยู่ที่ 9,879,984 บาทจุด 50 สตางค์นะคะ 9,879,984 บาท 50 สตางค์นะคะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ก็คือยอดผ้าป่าของมื้อวันที่ 15 นะคะท่านผู้ชม ก็นำตัวเลขท้ายยอดผ้าป่าไปเสี่ยงโชคก็ได้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ